ดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ไร่ Win and Sons Smart Farm จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็อยู่กับผมดอนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลงมานะครับจัดการในไร่นะครับ กระบวนการดูแลรักษานะครับ ผมลงมาเมื่อวันอังคารที่แล้ว แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด รวมๆหกวันนะครับ รวมวันนี้ด้วย หก วันในการลงมา ในกระบวนการดูแลรักษา แล้วก็จัดการ กับทุเรียนอายุครบ สาม เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกเราได้ดูภาพรวมว่าตลอดระยะเวลา หก วันที่ผ่านมานั้น เราได้ ทำ อะไรไปบ้างในกระบวนการดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับ ช่วง หก วันที่ผ่านมานะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตาม อี พี อ่า ก่อนหน้านี้มาก็จะผมก็จะพยายาม อัปเดตนะครับ ในแต่ละตอนว่าเรามีกระบวนการดูแลอย่างไรบ้าง ตั้งแต่การกำจัดวัชพืชนะครับ การใส่ ปุ๋ยนะครับ ทั้งขี้ไก่แกลบทั้งเคมี แล้วก็การ ฉีดตัวซอมบี้นะครับ หยอดซอมบี้ตรงโคน แล้วก็ การ ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นชุด เร่งรากกระชากใบนะครับ เพื่อนๆดูพัฒนาการของต้นทุเรียนนะครับ อายุ สาม เดือนหลังจากที่เราฉีดซอมบี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เราจัดการ ระยะเวลา หก วันที่ผ่านมา แล้วก็กล้วยเราก็มีการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยบำรุงให้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดู ภาพรวมทั้งหมดว่าทุเรียนจากที่เราซื้อต้น สี่สิบ บาท ต้นเล็กนิดเดียว นะครับ ต้น สี่สิบ บาทเนี่ย ต้นพันสี่สิบ บาท <coughs> แล้วก็เอามา ปลูกกันนะครับ แล้วก็ อายุ สาม เดือน อายุการปลูก สาม เดือนพอดีเลย เพราะว่า เราปลูก ใช้เวลาปลูกตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด <coughs> มีนา นะครับ สองห้าหกห้า ปีนี้ แล้วก็ ตอนนี้ก็ วันที่ ยี่สิบ ละ วันที่ ยี่สิบ มิถุนาละ ก็ สาม เดือนเต็มนะครับ สาม เดือนเต็มกับ ทุเรียน นะครับ ทุเรียน เราปลูกหมอนทองทั้งหมดเลย หมอนทองระยะ แปด เมตรคูณหก เมตร แล้วก็ปลูกต้นคู่ด้วยนะครับ ปลูกต้นคู่ด้วย ระยะระหว่างแถวเนี่ย แถวยาวเนี่ย กับแถวยาวเนี่ย แปด เมตร แล้วก็ระยะระหว่างต้นเนี่ย ส่วนกลางของ ต้นคู่เนี่ย ถึงส่วนกลางของต้นคู่โน้นก็ หก เมตรนะครับ เท่ากับว่าเป็นระยะ แปดคูณหก เมตรนะครับ ก็ภาพรวมนะครับ รัดยอด แล้วก็ใบนะครับ ใบ แล้วก็สารอาหารธาตุอาหารต่างๆที่เรา บำรุงให้ต้นไม้นะครับต้นทุเรียนก็ถือว่าครบถ้วน ครบถ้วนเดี๋ยวมาดูอีก อีกอาทิตย์หนึ่งหลังจากที่เรา ได้บำรุงไปแล้วเนี่ยว่า ต้นทุเรียนจะมีพัฒนาการอย่างไรโดยเฉพาะใบการ เสริมใบต่างๆนะระบบรากและก็ใบเพื่อนๆดูนะ ว่าทุเรียน อายุสามเดือนกับต้นทุเรียนเล็กที่เราซื้อมาต้นสี่สิบบาท นะครับว่ามีพัฒนาการที่เป็นอย่างไรอันนี้ แถวที่เจ็ดแล้ว นะครับจากทั้งหมดเก้าแถวโซนนี้ นะครับ เพื่อนๆดูว่า ให้เพื่อนๆดูเลยว่าโอกาสที่เราปลูกแล้วทุเรียนมันจะรอด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็เป็นไปได้นะ มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดเราดูแล แล้วก็เราปลูกโดยไม่ข้ามขั้นตอนหรือว่าเบสิกในการปลูกทุเรียนสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรา นะก็ เนี่ยเพื่อนๆดู นะครับ อันนี้เป็น แหล่งน้ำนะแหล่งน้ำเราก็ขุดเอาไว้แล้วก็ทำ <coughs> ระบบ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำอยู่บนทุ่นอันนี้เราก็จัดการกันเองนะจัดการกันเอง สั่งทุ่นมาแล้วก็ประกอบทุ่นขึ้นมานะครับ เชื่อมเป็นโครงเหล็กแล้วก็ใส่หลังคานะครับแล้วก็ใช้ปั๊มตัวซุปเปอร์ปั๊มตัว สามนิ้วสามแรงนะครับ แล้วก็ขยายท่อดูดจากสามนิ้วเป็นสี่นิ้วแต่ว่าท่อส่งเราก็ใช้สามนิ้วเหมือนเดิมเพราะว่าปริมาณน้ำก็เพียงพออยู่แล้วกับจำนวนต้นทุเรียนสองร้อยห้าสิบต้นนะครับอยู่ในแปลงนี้นะครับก็ ตอนนี้ระบบการจ่ายน้ำของเราก็ <coughs> เราเปิดแค่หัวเดียวอยู่นะครับเปิดแค่หัวเดียว เพราะว่า ช่วงต้นทุเรียนเล็กเนี่ยหัวเดียวก็ ปริมาณน้ำเพียงพอเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไป เพิ่ม ปริมาณน้ำเดี๋ยวผมให้ดูโซนนี้โซนด้านหลังนี่ นะครับ โซนด้านหลังนี้อีกสี่สิบแปดต้นนะ สี่สิบแปดต้นแต่ว่าเราปลูกเป็นต้น ต้นเดี่ยวนะครับระยะหกเมตรคูณหกเมตรตรงนี้ เพื่อให้ได้จำนวน ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ปลูกระยะหกเมตรคูณหกเมตรเลย นะครับ เพราะว่าการทำสวนทุเรียนเดี๋ยวนี้ก็ เรากำจัดความสูง จำกัดความสูงนะครับจำกัดความสูงแล้วก็ การตัดแต่งกิ่งต่างๆเนี่ยก็อาศัยการตัดแต่งกิ่ง ด้วยนะครับในการจัดการการปลูกทุเรียนระยะชิด นะครับอันนี้ลองเอาต้น มูซันคิงมาทดลองปลูกต้นเดียวหนึ่งต้นก็สังเกตดู การรัดยอดต่างๆนะหลังจากที่เราฉีดซอมบี้ไปด้วยนะครับ อันนี้มูซันคิงนะครับ ของลุงสำราญ ที่ นาสารนะครับมูซันคิงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็ซื้อมานี่เพื่อนๆดูว่า ทุเรียนจากต้นเล็กๆเนี่ยเล็กมาก เล็กมากๆเนี่ย มันก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ดูแล ตามกระบวนการกันไป นะ ดูแลตามกระบวนการ เราตอนนั้นเราปลูก เราเอาต้นต้นพันธุ์มาแล้วก็เราก็ปลูกเลย ไม่ได้เอามา พัก สัปดาห์สองสัปดาห์เราไม่ได้พักเลยเพราะว่า เอ่อเรา น้ำพร้อมสถานที่พร้อมแล้วก็ การเตรียมแปลง ตอนนั้นเราเตรียมไว้หมดแล้วแล้วก็สแลน การสร้างร่มเงาตอนนั้นนะครับ เราเพิ่งปลดสแลนเอาช่วงสิ้นเมษาช่วงที่เริ่มเข้าหน้าฝนเพื่อให้ทุเรียนปรับสภาพเองได้ นะครับ ถือว่าโอเคภาพรวมถือว่าโอเคกับ ไอ้ต้นทุเรียนเล็กที่เราซื้อมานะครับนี่เพื่อนๆดูนะ อืม ช่วงนี้เราก็จะดูแลไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กระบวนการดูแลรักษาคือฉีดพ่น นะครับพ่นปุ๋ย ทางใบนะครับทางใบทุกๆสิบวันแล้วก็ ฉีดกันเชื้อรากันแมลงนะครับทุกๆสิบวันรวมกันไปเลยฉีดทีเดียวนะครับแล้วก็ ทางดินทางดินก็เดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งก็จะใช้ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับเคมีเสมอเพื่อนๆดูนะความสมบูรณ์ของตัว ยอดที่ว่ามันเดินยอด ออกนะแล้วก็ลักษณะ ความสมบูรณ์ของกิ่งนะ กิ่งที่มันแตกออกมานะครับ รัดยอดหมดแล้วนะครับแล้วก็เราอัดซอมบี้ไปด้วยเนี่ย อัดซอมบี้เข้าไปด้วยเนี่ย นะครับ อัดซอมบี้เข้าไปด้วยเนี่ย สังเกตดูลำต้นนะครับลำต้นก็จะ ต้องต้องสร้างลำต้นแล้วก็สร้างระบบ กิ่งและใบให้ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ จากวันแรกที่เรามาเนี่ยมัน สภาพมันยังไม่ได้ต่อไม่ได้รัดยอดเลยนะครับ อืม เนี่ยสังเกตดูแล้วก็ได้ขี้ไก่แกลบไปด้วยนะขี้ไก่แกลบนี่ เป็นตัว เพิ่มไนโตรเจนอย่างดีเลยนะครับใน ช่วงที่เราทำใบสร้างใบสร้าง ความสมบูรณ์ปรับฟื้นฟูสภาพ ใบนะ เพื่อนๆดูนะครับ ถามว่ามี มีโรคไหมมันก็มีนะครับมีมี มีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างลักษณะแบบเนี้ยนะครับ ก็จะมีมีให้เห็นเลยนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นขาดธาตุอาหารรองพวกนี้นะครับเราก็ได้ฉีดตัวชุดเร่งรากกระชากใบตัวนั้นก็จะมีชุด ธาตุอาหารรองไปแล้วพวกเหล็กแมงกานีสพวกนั้นนะครับ copper สังกะสีก็จะอยู่ในตัวชุดเดียวกันเลยเมื่อเช้า เอ่อเมื่อเช้า เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยฝนมันตก ผมก็เลยเปลี่ยนแผนมาฉีดตอนเช้าซึ่งจริงๆ อยากจะฉีดตอนเย็นมากกว่าเพราะว่ายากันแมลง ยากันแมลงพวกนั้นมันจะ แมลงมันจะออก ช่วงเย็นนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ฉีด ฉีดไปละ ทุกๆสิบวันเดี๋ยว ถ้าฟ้าเปิดอะไรทุกอย่างเราก็ฉีดตอนเย็นตามปกติ เดี๋ยวมาดูว่า พอเราใส่ขี้ไก่แกลบแล้วเนี่ยมันจะ รัดกันแค่ไหนเดี๋ยวอีกสัก อีกสักสักสัปดาห์นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูกันอีกทีนึง นี่ผมลงมาจากศรีราชา ลงมาช่วยที่บ้านเนี่ยมาช่วย กระบวนการดูแลเนี่ยหกวันเต็มๆ แล้วก็เย็นนี้เนี่ย เย็นนี้ก็ต้องกลับขึ้นไปละ กลับขึ้นไปละนะครับ ก็มา ถ่ายทอดกระบวนการไว้ให้ที่บ้านได้ ดูแลไม่ไม่ให้ข้ามขั้นตอน อย่างน้อยเนี่ยการฉีดยาฉีดพ่นต่างๆเนี่ย ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ผมฉีดไป เมื่อเช้าเนี่ยผมใช้ ถังยี่สิบลิตรเนี่ยนะครับก็สองถังนะครับสองถัง สองถังก็พอดีเลยนะครับในการฉีด ฉีดพ่นนะครับ เพื่อนๆดูต้นนี้นะ ต้นนี้เนี่ย มันสมบูรณ์มากๆเลยกับต้นทุเรียนเล็กที่เรา เอามาลงดินเนี่ยนะครับ คืออย่างน้อยถ้าเราลงต้นทุเรียนต้นเล็กเนี่ย เวลาเราซ่อมหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูญเสียหรือว่าการ ซ่อมต้นที่มันตายหรือว่ามันดูแล้วมันไม่โตเนี่ย เราก็ยังต้นทุนเราก็ยังน้อยกว่า น้อยกว่าที่เราต้องไปซื้อต้นใหญ่แต่แล้วแต่กำลังของเกษตรกรแต่ละคน ว่าเป็นอย่างไร ต้นนี้ผมลองเอาไม้ออกดูไม้พยุงออกดูให้ มัน ต้านแดดต้านลมดูว่ามันจะตั้งได้ไหม จริงๆสภาพต้นแบบนี้ก็ อีกสักเดือนหนึ่งนะอีก อันนี้สามเดือนอย่างน้อย ห้าเดือนเนี่ยผมว่าตัวไม้พยุงลำต้นพวกนี้น่าจะออกได้ละ อืมเพื่อนๆดูว่า มันมัน จากวันแรกที่ผมมาเนี่ยเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมาวันนี้วันที่ยี่สิบ อังคารที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ไม่ไม่มีอาการแบบนี้เลยนะ การแตก แตกการเดินลัดยอดต่างๆพวกนี้ นะครับก็ถือว่ามันแบบ มันสุดยอดมากๆเลย นี่ต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็มีนี่ โรค นะครับแบบนี้ลงแน่นอนนะครับ อันนี้มีโอกาส เสี่ยงสูงมากๆแต่ว่าลองดูผมทดสอบเจ้าซอมบี้ด้วยว่ามันจะช่วยฟื้นสภาพต้นได้แค่ไหนนะถ้าเจอแบบ แบบนี้นะครับอันนี้พวกนี้ ก็เหมือนกันนะเจอลักษณะนี้นะครับ อันนี้ต้นเล็กแต่ว่าเริ่มรัดยอดขึ้นมาให้เห็น นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักแถว เดี๋ยวผมต้อง เดินทางกลับ ชลบุรี <coughs> มาเทรนงานไว้แล้ว ครับ มาเทรนงานไว้หมดแล้ว <coughs> อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรายก ยก แบบ โคกยาวแบบนี้เราก็บริหารจัดการง่ายนะบริหารจัดการง่ายมากเลยการตัดหญ้า ต่างๆการเดินทำงานการวางท่อแนวท่อต่างๆเนี่ยมันจะดูสวยงามมากเลย คืออย่างน้อยเราทำสวนแล้วเนี่ยเราต้องเอาความสวยงามเข้ามา เข้ามาด้วยนะมันจะได้ ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับเรียบร้อยหน่อย เนี่ยถ้ามองเข้าไป ก็จะเห็นที่พักอยู่มุมโน้น นะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามกันเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามทั้งในเพจแล้วก็ YouTube นะครับ ก็เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะสำหรับการทำ ทุเรียนมือใหม่นะครับอืม เดี๋ยวลองมาดูว่า หกเดือนเนี่ยอายุทุเรียนหก ปลูกไปแล้วหกเดือนเนี่ยมันจะมีพัฒนาการแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับจะลงเป็นคลิปไว้ให้เรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็ เจอภาวะความเสี่ยงจากโรคเหมือนกัน นะครับยอด เมื่อวานได้ตัดออกไปแล้วเป็นก้านธูปเลยตัวนี้ นะครับ ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็สนุกดีเห็นการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา ของต้นไม้ที่เราปลูก มันก็ กลับมาอีกทีสองเดือนมาดูอีกทีว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับได้เห็นนะครับได้เห็นว่าเออโอกาสที่เราปลูกทุเรียนแล้วมันรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีนะครับถ้าเราไม่ข้าม เบสิกพื้นฐานนะครับทำยังไงก็ได้ให้ โคนไม่ขังน้ำรากไม่ขังน้ำนะรากเน่าโคนเน่านะน้ำไม่ขังใต้โคนนะครับเบสิกการระบายน้ำ พืชต้องการ น้ำต้องการออกซิเจน พวกนี้เราทำยังไงให้ รากเนี่ยระบบรากเนี่ยมันฟื้นตัวได้เร็วหลังจากปลูกแล้วเนี่ยอันนี้ภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากปลูกมันก็รัดยอดเลยนะครับรัดยอดเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวสาระเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกที เดี๋ยวผมก็จะ อีกสองเดือนน่าจะได้ลงมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ถ่ายทอดงานให้กับที่บ้านไปแล้วได้ช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็มี อันนี้คือ ต้นมังคุดต้นกระท่อม ต้นทุเรียนเอาไปฝาก พี่ๆเขาที่กรุงเทพนะ เพราะว่าหายากเหมือนกันนะ หายากของดีราคาถูกหายากเราก็มีกำลังเราก็แบ่งปันกันไปนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้ ต้นมังคุดหรือว่าต้นกระท่อมหรือว่าต้นทุเรียนนะก็บอกได้นะเวลารอบหน้ามา ผมกลับมาสุราษฎร์เนี่ยผมได้ติดไปให้นะ ก็ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันกันไปได้